เจริญสินทรัพย์วันนี้นะคะ จะพามาดูการปลูกยูคานะคะ เป็นธุรกิจของครอบครัวเราอีกอย่างหนึ่งนะคะ ยูคาแปลงนี้นะคะ เราปลูกมาเป็นเวลา 5 ปีแล้วนะคะ ลักษณะการปลูกคือปลูกเป็นป่าทั้งผืนเลยนะคะ 10 ไร่นะคะ ลักษณะต้นยูคาก็อย่างที่มองเห็นเลยนะคะ จะมีต้นใหญ่บ้างเล็กบ้างนะคะ การปลูกยูคาที่เป็นแถวตามหัวคะนาจะได้ต้นใหญ่กว่านี้นะคะ 5 ปี พันธุ์ที่ใช้คือพันธุ์ออสเตรเลียรากแก้วนะคะ เราได้รับการแนะนำมาว่าพันธุ์นี้จะทนแล้งและก็ทนการไฟไหม้นะคะ ไฟไหม้จะไม่ตายนะคะ สามารถฟื้นได้ สาเหตุที่เราเลิกปลูกมันสำปะหลังในที่แปลงนี้เนื่องจากว่าเป็นที่ดินทรายนะคะและเป็นที่ต่ำน้ำจะไหลพัดดินทรายมาทับที่หมดนะคะ แล้วก็พอหน้าแล้งเขาก็จะเป็นโรคลักษณะนี้เลยนะคะ ถ้าปลูกพันธุ์อื่น ถ้าไม่ใช่พันธุ์น้องแบมอ่ะก็จะแบบปลูกยากปลูกแล้วไม่ค่อยเป็นนะคะค่อยจะตายนะคะ แต่ถ้าปลูกพันธุ์น้องแบมร้านมันก็ไม่ค่อยรับซื้อนะคะ เนื่องจากปริมาณแป้งน้อยนะคะ เราก็เลยมาหันมาปลูกยู